โฆษกพรรคเพื่อไทยก็ออกมาชี้ถึงการเสนอให้มีนายกรัฐมนตรีคนกลางของนายสุเทพเทือกสุบรรณนะคะบอกว่าเป็นเพียงแค่อีเวนต์ทางการเมืองเพื่อที่จะล้มกระบวนการเลือกตั้งเท่านั้น นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงกรณีนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหากบฏเรียกร้องให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีลาออกพร้อมกับยื่นข้อเสนอให้มีนายกรัฐมนตรีคนกลางว่าเป็นเพียงแค่อีเวนต์ทางการเมืองเพื่อที่จะดำเนินแผนการล้มกระบวนการเลือกตั้งอันนำไปสู่การสรรหานายกรัฐมนตรีมาตรา 7 ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนไปแล้วจึงเป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะเลือกผู้ที่จะเข้ามาบริหารประเทศพร้อมกับเรียกร้องให้นายสุเทพออกมาชี้แจงกับประชาชนว่านายกรัฐมนตรีคนกลางมาจากช่องทางใด
ผมขอถามนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ ว่าท่านเป็นอดีตสสหลายสมัย เป็นอดีตรัฐมนตรีหลายสมัยช่วยบอก ประชาชน คนทั้งประเทศหน่อยว่า นายกคนกลางเนี่ย มาจากช่องทางไหน ผมถามนายสุเทพทีเถอะครับ ว่ามาจากช่องทางไหน มาจากรัฐธรรมนูญมาตราอะไร หรือกฎหมายใด นายสุเทพกล้าดีอย่างไร จึงหักหานน้ำใจประชาชน โดยขัดขวางการเลือกตั้งจนทำให้เลือกตั้งเป็นโมฆะ แล้วอ้างจะตั้งนายกมาจากคนดีนายกมาตรา 7ซึ่งเป็นนายกนอกรัฐธรรมนูญ ผมจึงอยากให้นายสุเทพอธิบายนะครับ อย่าลักษณะเหมือนบ้าน้ำลาย
โฆษกพรรคเพื่อไทยยังเรียกร้องให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เลิกเคารพเสียงของประชาชนและท้าให้นายอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์ลงเลือกตั้งครั้งต่อไปเพื่อพิสูจน์ว่า 20 ล้านเสียงมีจริงหรือไม่ ขณะที่นายนพดลปัทมะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยก็ยืนยันว่าการที่พรรคเพื่อไทยส่งหนังสือถึงองค์การสหประชาชาติคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติรวมถึงกลุ่มประเทศมหาอำนาจเพื่อให้ได้รับทราบกระบวนการขัดขวางการเลือกตั้งในประเทศไทยที่กลายเป็นวงจรอุบาทที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต อย่างไรก็ตามในวันนี้กรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็ได้ร่วมกันแต่งดำวันแรกเพื่อไว้ทุกข์ให้กับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะและประท้วงม็อบประชาธิปัตย์ที่จะนัดชุมนุมใหญ่ในวันที่ 29 มีนาคมที่จะถึงนี้